ชื่อเด็กหญิงยาธิดาสุขแสวง อยู่ชั้นอนุบาลปีที่สามโรงเรียนประตูชัย วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องลูกกตัญญู ภาพโดยไพฑูรย์อนันต์นาวี ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ มีครอบครัวกระต่ายครอบครัวหนึ่ง มีพ่อกระต่ายและลูกๆอีกทั้งสามตัว ส่วนแม่กระต่ายนั้นได้เสียชีวิตตั้งแต่คลอดลูกตัวที่สาม พ่อกระต่ายได้ต้องเลี้ยงลูกทั้งสามตัวไปทั้งพ่อ แม่และเพื่อนเล่น โดยครอบครัวกระต่ายนั้นจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ปลูกผักสวนครัว ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีอยู่วันหนึ่ง พ่อกระต่ายล้มป่วยลง คุณหมอบอกว่าต้องนำใบทอนพันชั่น ซึ่งอยู่ในป่าลึกใกล้เชิงเขามาต้มกินจึงจะหาย พี่กระต่ายคนโตเลยอาสาไปเอาแล้วบอกน้องกระต่ายว่า น้องอยู่ทางนี้ดูแลพ่อให้ดีๆนะจ๊ะ พี่จะรีบไปเรารีบกลับ พี่กระต่ายรีบวิ่งเข้าไปในป่า เดินเดินไปก็พบกับเจ้าสิงโต พี่กระต่ายกลัวตัวสั่นแล้วบอกลุงสิงโตว่าลุงสิงโตจ๊ะ สงสารหนูเถอะ หนูจะเอาใบทอนพันชั่นไปต้มให้พ่อกิน พ่อกำลังป่วยไม่สบาย หนูสัญญาจะกลับมาให้ลุงสิงโตกินอีกครั้ง ลุงสิงโตยืนคิดอยู่สักพัก แต่ตอนนี้ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ก็เลยรับคำสัญญาของเจ้ากระต่ายน้อยเอาไว้ เจ้ากระต่ายน้อยดีใจมากๆเลยรีบวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว พอถึงบ้านพี่กระต่ายรีบเอาใบทอนพันชั่นมาต้มให้พ่อกิน เวลาผ่านไป พ่อมีอาการดีขึ้น เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายทั้งสามดีใจมากๆ เย้พ่อหายเป็นปกติแล้ว เพราะว่าหายเป็นปกติแล้ว พี่กระต่ายคนโต ต้องกลับไปให้เจ้าสิงโตกินตามคำสัญญา พี่กระต่ายร้องไห้แล้วบอกน้องทั้งสองว่า ดูแลพ่อให้ดีๆด้วยนะ พี่ต้องไปแล้ว พี่กระต่ายรีบวิ่งเข้าไปในป่า เจ้าสิงโตก็อยู่แล้ว ใต้ต้นไม้ใหญ่ พอพี่กระต่ายไปถึง ก็พบว่าน้องทั้งสองก็วิ่งตามมาเหมือนกัน น้องทั้งสองร้องไห้แล้วบอกลุงสิงโตว่า ลุงสิงโตจ๊ะ อย่ากินพี่ของพวกเราเลยนะ ลุงสิงโตเห็นความกตัญญูของลูกกระต่าย เลยพูดกับลูกกระต่ายว่า เจ้าเป็นกระต่ายที่กตัญญูจริงๆ ข้ากินเจ้าไม่ลงหรอก แล้วเจ้ากระต่ายทั้งสามดีใจมากๆ เย้ แล้วเจ้ากระต่ายทั้งสามก็วิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว พอถึงบ้านพ่อกระต่ายกับลูกกระต่ายพบกัน พ่อกระต่ายจึงบอกว่า พ่อคิดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกๆอีกแล้ว แล้ว ครอบครัวกระต่ายก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ปลูกผักสวนครัว ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีบ้านหลังเล็กๆที่แสนอบอุ่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี นิทานเรื่องนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ